สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุ จะ นำเสนอยำวุ้นเส้นค่ะ อันนี้พี่สุลวกเส้นไปแล้วนะคะวุ้นเส้นนี้ก็แช่สักหลายๆชั่วโมงหน่อยนะคะ มันจะได้นิ่ม แล้วก็เห็ดหูหนูขาวค่ะ วุ้นเส้นกับเห็ดหูหนูขาวก็ลวกมาพร้อมกันเลย เพราะว่า จริงๆอ่ะพี่สุซื้อเห็ดฟางไว้ 2-3 วันแล้วเอาไปใส่ตู้เย็น เน่าหมดเลยค่ะ มันไม่ถึงกับเน่าหรอก แต่ว่ามันดูช้ำๆเลยพี่สุไม่เอา ก็เลยเหลือแต่เห็ดหูหนูขาวค่ะนะคะ เราจะเริ่มทำกันแล้ว ก็พริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไป นี่เลย พริกขี้หนู บพริกขี้หนูนิดนึง ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็พอบุบๆก็พอ พริกขี้หนูใส่ลงไปแล้วก็ คราวนี้เรามาใส่นี่ค่ะ น้ำมะนาวสักช้อนหนึ่งนะคะ ประมาณช้อนหนึ่ง น้ำมะนาวสักช้อนหนึ่ง สองช้อน สองช้อน ประมาณ2ช้อน ไหนๆก็ใส่ละ มันจะได้มีน้ำเยอะขึ้น แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ตัดรสเปรี้ยว น่าจะประมาณ เนี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ถึงช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเยอะกว่าช้อนชา ค่ะ เมื่อกี้ที่พี่สุบอกอะค่ะ ถ้าเราใส่น้ำมะนาวเท่าไหร่น้ำปลาก็ควรจะเท่าๆกันนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ 2ช้อนเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็จะใส่ ผงปรุงรสนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้มีเนื้อสัตว์อะไร มันก็อาจจะดู จืดจางไปนิดนึง ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ คนให้ละลายนะคะ สามรส จัดจ้านมากเลยค่ะ พอดีเลย สุดๆ อ่ะ เราก็เลยมานี้เลยค่ะ ใส่ลงไป โอ้ยทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้ง ได้สามรสพอดี มันอร่อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องทั้งหมดนะคะ พี่สุทำไว้แล้ว หอมใหญ่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ ปูอัดเจ ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็คลุกให้มัน เข้าเนื้อกันสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะ หอมใหญ่ นี่ แครอทค่ะ หอมใหญ่ แครอท มะเขือเทศ ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่ง เราใส่ผักเพิ่ม เดี๋ยวเราต้องชิมอีกนิดนึงว่ารสชาติมันยังจะได้เหมือนเดิมไหมค่ะ นิดนึงค่ะ เพราะบางทีเราใส่ผักเพิ่มไปมันอาจจะจืดลงสักนิดนึงนะคะ เทสนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง เราใส่ผักแล้วมันจะจืดไปนิดนึงก็ เช็ดรสชาตินิดนึงค่ะ ดูซิว่ามันโอเคไหม พอดีค่ะ แซ่บมาก พี่สุก็ เทใส่จานเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทานคนเดียวค่ะ เพราะว่าคุณยายทานไม่ได้เผ็ดมาก ยายก็เมื่อกี้เพิ่งทานข้าวกันไป เสร็จแล้ว ค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดก็เลยมีผักแค่นี้ค่ะ ไม่มีผักดิบที่ว่ามาทานแก้มนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ อันนี้ มาใส่ปูอัดเจนะคะ ปูอัดเจ ปูอัดเจก็จะมันจะรสชาติมันจะกลมกล่อมค่อนข้างที่จะแซ่บอะค่ะ ปูอัดเจจะ ค่อนข้างจะแซ่บอะค่ะ รสชาติจัดจ้านมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่ปูอัดเจค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีค่ะ